สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนค่ะ ชื่อนุ้ยอารดาศรีเจริญค่ะ ทำตำแหน่ง Robotic Operating Model นะคะ จากบริษัท ZyGen Company Limited ค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยมาในหัวข้อ What is RPA ค่ะ ซึ่งหลายท่านนะคะอาจจะพอคุ้นหูกับคำว่า RPA นะคะ เพราะว่าตอนนี้มีหลายองค์กรนะคะนำ RPA ไปปรับใช้ แต่วันนี้ค่ะท่านใดที่ยังไม่รู้จักนะคะ นุ้ยจะพาไปทำความรู้จักแบบสั้นๆ ง่ายๆค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทำความรู้จัก RPA นะคะ เราลองมาสำรวจก่อนนะคะว่า ณ ตอนนี้ค่ะ องค์กรของเรามีปัญหานี้อยู่หรือเปล่า อย่างแรกนะคะคือเราเสียพนักงานในองค์กรของเราเนี่ยทำงานซ้ำๆเดิมๆเป็นประจำอยู่ทุกๆวัน อย่างที่สองนะคะ คืองานซ้ำๆเดิมๆของเราเนี่ยมีปริมาณที่เยอะเลยทีเดียวทำให้พนักงานนะคะจะต้องทำงานล่วงเวลาทำ โอ ที หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะทำงานเสร็จไม่ทัน หรือว่าถ้างาน overload มากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการทำงานได้ ถ้าพบว่าเรามีปัญหานะคะ ตามที่กล่าวมาเนี่ยให้เชื่อได้เลยว่า RPA นี่แหละค่ะ จะมาช่วยตอบโจทย์และช่วยแก้ปัญหานี้ให้กับคุณค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จัก RPA กันนะคะ RPA ค่ะ ย่อมาจาก Robotic Process Automation ค่ะ ซึ่ง RPA นะคะ คือ Software Robot หรือว่า Digital Workforce ก็คือแรงงานเสมือน หรือเป็นพนักงานคนหนึ่งของเราเนี่ยแหละค่ะ แต่เขาอยู่ในรูปแบบของดิจิทัลเท่านั้นเอง โดยที่ปกตินะคะ ถ้าพูดถึง robot เนี่ย คนอาจจะคุ้นเคยกับ robot ที่เป็นหุ่นยนต์ แต่ตอนนี้ไม่ละค่ะ robot เรามีในรูปแบบของซอฟต์แวร์แล้ว และ robot นะคะ หรือว่า RPA ของเราเนี่ย สามารถทำงานได้เหมือนกับที่พนักงานเราเคยทำเลย นอกจากนี้ค่ะ ยังสามารถเชื่อมต่อกับ เอ ไอ นะคะ ในการให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยคิดแล้วก็ช่วยวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ด้วย ที่สำคัญค่ะ สามารถทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่มีหยุดพักเลยนะคะ และแน่นอนนะคะว่า process ของเราเนี่ยก็มีเงื่อนไขการทำงานที่หลากหลายนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะกำหนดเงื่อนไขหรือว่า logic นั้นๆนะคะ ให้กับ robot เนี่ยได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยที่ robot เนี่ยเขาจะทำงานตามที่เรากำหนดไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จะไม่มีการกระโดดข้ามนะคะ step การทำงานแต่อย่างใด ที่สำคัญเลยนะคะก็คือ robot เนี่ยสามารถทำงานบนระบบหรือว่าแอปพลิเคชันได้หลากหลายเลยนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันต่างๆได้นั่นเอง ตัวอย่างเช่น พนักงานของเรานะคะต้องทำงานกับอีเมล Outlook นะคะ ต้องใช้ Excel นะคะในการทำงานหรือว่าต้องเอาข้อมูลจากฟอร์มต่างๆนะคะ ไปคีย์ลงระบบเช่นระบบ เอส เอ พี นะคะ Microsoft Dynamics หรือแม้กระทั่งนะคะ ระบบภายในของลูกค้าเองเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน และมากไปกว่านั้นเลยนะคะ คือ RPA เนี่ยไม่กระทบโครงสร้างการทำงานเดิมของเราค่ะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าปกติแล้วนะคะ เวลาที่เรามีระบบใหม่ๆมาเนี่ย พนักงานของเราเนี่ยจะต้องมีชีวิตที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปโดยที่ต้องทำงานเหมือนเดิมค่ะ ทำงานเดิมเนี่ยแหละค่ะ แต่ทำในรูปแบบใหม่ แต่ RPA นะคะ พนักงานเปลี่ยนเหมือนกันค่ะ แต่เปลี่ยนไปทำงานที่ high value ส่วนงานที่ low value หรือว่างานซ้ำๆเดิมๆที่ต้องทำเนี่ยนะคะ เราให้ robot เนี่ยทำแทนได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างการทำงานวิธีการทำงาน step การทำงานเนี่ยยังคงเป็นเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยทำนะคะ robot เพียงแค่มาทำตามที่เรา train เขาไว้หรือว่าทำตาม step เดิมที่เราเคยทำนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นข้อมูล RPA เบื้องต้นนะคะ สั้นๆ ง่ายๆ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้นะคะ ไม่มากก็น้อย และท่านใดนะคะที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดต่อสอบถามมาทางแชทของ ZyGen ได้ หรือว่าไปที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซเจนเซ็นเตอร์ ดอท คอม ได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ จะเป็นความรู้เกี่ยวกับ RPA หัวข้ออะไร สามารถติดตามกันที่ Channel ของ ZyGen ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ